You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, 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 oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, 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 oh. Way oh, way oh. Way.
หลังจากที่ผมได้ให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ดู Cinematic นะครับ ผมก็จะมาบอกสเปคกล้อง iPhone 12 Pro Max นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายสเปคตัวเครื่องนะครับ ผมจะอธิบายแค่สเปคกล้องของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่ iPhone 12 ก็จะมี 3 เลนครับ 1 2 3 ก็บวกกับ LiDAR Scanner LiDAR Scanner ก็เป็นตัวที่ทำให้จัดระบบการจัดแสงดีขึ้นกว่า 11 Pro Max นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สเปคกล้องก็จะมี 3 ตัวใช่ไหมครับ ตัวแรกก็จะเป็น Ultra Wide ก็เป็น 12 เมกะพิกเซล ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็น Wide 12 เมกะพิกเซลเหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้ายคือ Telephoto 12 เมกะพิกเซลเหมือนกันนะครับ ส่วน LiDAR Scanner ก็เป็น Top 3D นะครับ ก็สุดยอดก็ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนรูรับแสงก็ขนาด 2.4 เมกะพิกเซลนะครับ ส่วนแฟลชก็เป็น Quad LED Flash นะครับ ทำให้แสงแฟลชกล้องดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนกล้องสามารถซูมได้ 12 ถ้าเป็น digital zoom นะครับ 12 เท่า ส่วนถ้าเป็นซูม optical ก็คือ 5 เท่านะครับ ก็สามารถถ่ายภาพได้ต่อเนื่อง แล้วก็มีระบบกันสั่นเป็น OIS ซึ่งระบบนี้ก็ทำให้กล้องของ iPhone 12 กันสั่นได้แบบดีขึ้นแบบสุดยอดมากนะครับ ดีกว่า 11 Pro Max อีกนะครับ แล้วก็บวกกับ EIS ซึ่ง EIS ก็คือ Electric Image Stabilizer นะครับ ก็จะทำให้กล้องเนี่ยจะนิ่งกว่ามากๆ OIS ก็คือเหมือนเป็นแบบ manual ส่วน Electric ก็คือ Auto อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สเปคกล้องนะครับ ก็สามารถปรับมุมมองกล้องได้ หรือว่าถ่ายพาโนรามาได้นะครับ แล้วก็สามารถตัดจุดรบกวนหรือว่า noise reduction หรือว่าระบบโฟกัสภาพ ชื่อว่า Phase Detection Auto Focus นะครับ หรือว่า PDAF นะครับ แล้วก็สามารถถ่าย HDR ได้ ส่วนกล้องหน้าก็เป็น Front Camera ซึ่งมี HDR เหมือนกันนะครับ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แล้วกล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง 2 ตัวนะครับ iPhone 12 Pro Max อะกล้องตัวที่ 2 ก็จะเป็น SL 3D นะครับ ส่วนรูรับแสงก็มี 2.2 นะครับผม แล้วก็สามารถบันทึกได้สูงสุด 4K 60 เฟรมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ส่วน Full HD ก็สามารถได้ 30 และ 60 เฟรมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สามารถบันทึกวิดีโอได้เป็น HDR Dolby Vision 30 เฟรมต่อวินะครับ และที่สำคัญสามารถบันทึกวิดีโอภาพเคลื่อนไหวซูมได้ถึง 7 เท่านะครับ ถ้าเป็น digital zoom แต่ถ้าเป็น optical ก็ 15 เท่านะครับ ก็สามารถเล่นรูปแบบไฟล์ H264 หรือว่า Motion หรือว่า JPEG หรือว่า MPEG แล้วก็รองรับ YouTube นะครับ โอเค แล้วก็จบกับสเปคกล้องแล้วนะครับ ซึ่งถามผมว่าระหว่าง 12 Pro Max กับ 11 Pro อะ 12 Pro Max ก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันมี LiDAR Scanner ในการจัดระบบแสง แล้วมีระบบ EIS กับ OIS ที่ทำให้ระบบกล้องมันนิ่งแบบนิ่งมาก ถ้าใช้ไม้กันสั่นไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับ นิ่งแบบนิ่งจริงๆนะครับ แต่ถ้าใช้ก็จะยิ่ง smooth มาก ถ้าไม่ใช้ก็ทำได้ดีแล้วนะครับ นิ่งนิ่งจริงๆนะครับ ก็จบกับสเปคกล้องนะครับ ต่อมา ผมก็จะเทียบระหว่างกล้องใหญ่ที่ผมถ่ายเนี่ย กับ 12 Pro Max เนี่ย อันไหนจะ work กว่า กล้องใหญ่ของผมอะข้อดีคือ มันสามารถเลือกเลนส์ได้ตามใจชอบเราใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เลนส์ตามที่เราต้องการ แล้วมีรูม่านแสงที่ดีกว่านะครับ ส่วนกล้อง iPhone ซึ่งเป็น 12 เมกะพิกเซล มันน้อยกว่าพิกเซลของ Panasonic มันเป็นคนละพิกเซลกันนะครับ ซึ่งเลนส์กล้องมันก็อาจจะคุณภาพก็จะเทียบต่ำกว่าตัวกล้องใหญ่นะครับ มันคนละการใช้งานเลยระหว่างกล้องกับโทรศัพท์ แต่เรื่องบิตสี iPhone ก็ทำได้ดีมากครับ เป็น 10 บิต ก็เท่าๆกับกล้อง Sony หรือว่ากล้องแบรนด์อื่นนะครับ แต่ของผมมันเป็น 10 บิตเหมือนกัน ซึ่งเท่ากับพานาผมเลย กล้องอื่นแค่ 8 บิตนะครับ บางยี่ห้อ แต่ของผม 10 บิตเท่ากัน ซึ่งสีก็ grading ได้คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องแฟลชกล้องใหญ่ก็จะไม่มีแฟลชให้ เราต้องซื้อแฟลชแยกเอง แต่ถ้าในโทรศัพท์ก็จะมีแฟลชแยกให้ ส่วนการจัดการแสงนะครับ ระหว่างกล้องกับโทรศัพท์ ผมว่าถ้าคนที่ชอบ auto อัตโนมัติทุกอย่าง โทรศัพท์กินขาดครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเปลืองเวลาเซต เพราะว่ามันมี AI ช่วย แต่ถ้าเป็นกล้องเราไม่มี AI ช่วย เราก็ต้องมานั่งปรับ มันมี auto ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องมาปรับอยู่ดีอีก 50% นะ ซึ่งมัน คนไม่เป็นเลยก็ต้อง ลำบากหน่อยใช่ไหมครับ ก็ควรใช้โทรศัพท์ ส่วนเรื่องการถ่ายรูปโทรศัพท์ กับกล้องใหญ่ คนละแบบเลยครับ กล้องใหญ่เราสามารถ custom ได้ ในโทรศัพท์ custom ได้ครับ แต่เราต้องเสียตังค์ซื้อแอปเพิ่ม แต่ถ้าเป็นในกล้องอะ เราไม่ต้องเสียตังค์เราปรับในกล้องเป็น manual ได้เลย หรือว่า auto ก็ได้ แต่ถ้าเราใช้แอปกล้องของ iPhone อะ เราไม่สามารถเซตค่า shutter speed หรือว่า ค่า ISO ได้ มันจะเซตให้อัตโนมัติ ซึ่งมันก็ดีครับสำหรับคนใช้ไม่เป็น แต่ถ้าคนที่ ถ่ายรูปกล้องเป็น บางคนต้องการจะปรับให้ถ่าย เห็นแสงดาว มันก็ไม่สามารถทำได้ ก็ต้องใช้แอปเสียตังค์อีก ก็ จบแล้วครับ ระหว่างเทียบสเปคกล้องใหญ่กับ โทรศัพท์ iPhone 12 Pro Max นะครับ ซึ่งสำหรับผมเหรอ ว่าไหนดีกว่า ไม่มีอันไหนดีกว่าครับ และไม่มีอันไหนแย่กว่า เพราะว่ามันอยู่ที่เราครับ เราคือผู้บริโภค เราจะเลือกการใช้งานของกล้อง แต่ละงานนะครับ งานทุกงานมันไม่สามารถใช้กล้องเดียวแล้ว perfect ได้ครับ อย่างโทรศัพท์ มันนิ่งก็จริง แต่ว่า คุณภาพ ของความชัดเทียบกับกล้องใหญ่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ซึ่งกล้องใหญ่ของผมมีกันสั่น แต่มันเป็นแค่ OIS ถ้าเทียบกับ EIS กับ OIS ผสมกัน iPhone ก็ชนะครับ ถึงกล้องใหญ่ผมไม่นิ่งพอ แต่ว่าคุณภาพสีมันคมชัดกว่า แต่อันนี้มันก็ 10 บิตเหมือนกัน สำหรับผมก็ให้ผ่านทั้งคู่นะครับ แต่ว่า อยู่ที่คุณนะครับว่าจะใช้งาน ในด้านใดมากกว่า ถ้าเน้นถ่ายรูปกับวิดีโอก็ใช้กล้องครับ แต่ถ้า ชอบ ความเล็ก แล้วก็ความเป็นแบบ ออโต้อัตโนมัติ ก็ซื้อโทรศัพท์ใช้ดีกว่าครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ